ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 886 หลังจากเปิดเผยสมาชิกภาพของโรงพยาบาลลั่วไห่เซิน 5. เจียนอี้เหิงและเจียนอี้เฉินสองพี่น้องก็รู้ข่าวล่าสุดเช่นเดียวกัน เจียนอี้เหิงถอนหายใจออกมาแต่ไม่ได้แสดงความคิดเห็นใดๆ เจียนอี้เฉินมองรายงานข่าวด้วยสายตาที่ลึกล้า จากนั้นมุมปากของเขาก็ยกขึ้นเล็กน้อย ซึ่งตอนนี้เขากำลังมีความสุขมาก ดูเหมือนว่าน้องสาวจะก้าวนำหน้าเขาอยู่ น้องสาวที่มีชีวิตอยู่ในตอนนี้ช่างใช้ชีวิตอย่างยอดเยี่ยมจริงๆ แต่เขายังต้องให้กำลังใจอยู่เสมอ เพราะเขาไม่สามารถทิ้งน้องสาวได้ เจียนอี้เหิงจู่ๆก็ลุกขึ้นและเดินออกไป พี่จะไปไหน เจียนอี้เฉินถามด้วยความสงสัย ไปซื้อของขวัญ จะไปซื้อของขวัญให้ใคร ฉลองให้กับน้องสาวที่เป็นสมาชิกของโรงพยาบาลลั่วไห่เซิน ให้ตายเถอะพี่กลายเป็นคนมีน้ำใจขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไรกัน ต้องรู้ก่อนว่าเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นกับพี่ชายของเขาเป็นครั้งแรก ที่ผ่านมาไม่ว่าเขาจะสอบได้ที่หนึ่งในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยหรือเขาจะสามารถหาเงินได้100 ล้านพี่ชายของเขามักจะมีคำพูดเพียงประโยคที่เย็นชาว่าก็ไม่เลว พี่ชายของเขาไม่เคยคิดที่จะให้ของขวัญหรือฉลองให้ใครมาก่อนในชีวิต ตั้งแต่เมื่อไรกันที่ฉันไร้ความรู้สึก เจียนอี้เหิงหลีตาลงเล็กน้อย พี่มีน้ำใจตลอดมีตลอดจริงๆ เจียนอี้เฉินรีบเปลี่ยนค่าพูดอย่างรวดเร็ว เขาไม่กล้าปฏิเสธเพราะกลัวว่าตูดของตัวเองจะบาน เจียนอี้เฉินลุกขึ้น ผมจะไปกับพี่ด้วยถ้าพี่ซื้อแล้วผมไม่ได้ซื้อพวกเราสองคนต้องเหมือนกันสิไม่อย่างนั้นพี่ชายอย่างผมคงไม่ใส่ใจน้องสาวเท่ากับที่พี่กำลังทำอยู่ และผมก็ไม่อยากเสียความโปรดปรานต่อหน้าน้องสาวหรอกนะ เจียนอี้เหิงไม่มีความคิดเห็น ซื้อของขวัญเสร็จแล้วพวกเราจะไปทานอาหารเย็นที่ห้องของน้องสาว ไม่มีปัญหา เสี่ยวหลิงแข็งแกร่งเกินไปแล้ว จากข่าวเมื่อวานบอกเพียงว่ามีเจ้าพ่อในวงการแพทย์จำนวนมากได้ร่วมกันเขียนหนังสือค้ำประกันเพื่อรับรองเจียนอีหลิง แต่พอมาวันนี้กลายเป็นว่าเจียนอีหลิงได้เป็นสมาชิกของโรงพยาบาลลั่วไห่เซินและยังได้เข้าร่วมสหพันธ์การแพทย์แห่งชาติในฐานะตัวแทนของโรงพยาบาล สองผู้อาวุโสตระกูลเวิร์นและเวิร์นเฉิงต่างก็ตกตะลึง เวิร์นเฉิงคิดว่าหลานสาวของตัวเองนั้นเก่งมากแต่ไม่คิดว่าจะเก่งขนาดนี้ และมันทำให้ดวงตาของพวกเขาตกตะลึง น่าประทับใจจริงๆเธอเป็นอัจฉริยะเหมือนพี่ชายรองของเธอไม่มีผิดนายหญิงผู้เฒ่าเงินทั้งตกใจและดีใจเป็นอย่างมาก นี่ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่มากท่านผู้เฒ่าเวินกล่าวขึ้นอีกว่าความสำเร็จของหลานสาวนั้นไม่ธรรมดาเลยจริงๆหลานสาวประสบความสำเร็จอย่างมากและในฐานะตายายพวกเขารู้สึกภาคภูมิใจและมีความสุข อาเฉิงที่ฉันบอกเมื่อวานว่าให้เชิญอานวนและคนอื่นๆมาทานอาหารเย็นที่บ้านเราเป็นยังไงบ้างท่านผู้เฒ่าเวินรีบถามขึ้นทันที พ่อไม่ต้องกังวลอานวนตอบตกลงแล้ว นายหญิงผู้เฒ่าเวินถอนหายใจเฮ้ยยังดีที่อานวนยังไว้หน้าพวกเราสองคนอยู่ไม่อย่างนั้นเกรงว่าพี่น้องจะเกิดความบาดหมางกันต่อไปอย่างแน่นอนแล้วถ้าในอนาคตพวกเธอไม่ติดต่อกันอีก แม้ว่าฉันจะเข้าไปนอนอยู่ในโลงศพแล้วก็ตามฉันก็มองพวกเธออย่างสงบไม่ได้อยู่ดี การแสดงออกของไช่ชิงเย่วและเงินรั่วนั้นไม่เหมือนกับความสุขของสองผู้อาวุโสตระกูลเวิร์น และเวินเฉิงที่ว่าเจียนอีหลิงได้กลายเป็นสมาชิกของโรงพยาบาลลั่วไห่เซนซึ่งข่าวนี้ทำให้สองแม่ลูกได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก ที่ไม่รู้ว่าโรงพยาบาลรั่วไห่เซินเป็นอย่างไรในช่วง2 ปีที่ผ่านมาถึงแม้ว่าจะไม่ได้อยู่ในวงการแพทย์ก็ตามแต่พวกเธอก็รู้ว่าการได้เป็นสมาชิกของโรงพยาบาลนั้นรุ่งโรจน์เพียงใด ไม่รู้จริงๆว่าทำไมพระเจ้าถึงไม่ยุติธรรมขนาดนี้ซึ่งทำให้เจียนอีหลิงถึงกับพลิกผันมากกว่าคนอื่น และตอนนี้บนอินเทอร์เน็ตมีการโอ้อวดมากมายว่าเจียนอีหลิงนั้นยอดเยี่ยมเพียงใด ซึ่งค่าโอ้อวดเหล่านั้นทำให้คนที่อ่านสามารถคลื่นไส้ได้ แม่คะอาหญิงและเจียนอีหลิงจะมาทานข้าวที่บ้านในวันพรุ่งนี้แล้วเราควรจะทำยังไงกันดี ตอนที่ 887 คำขอโทษจอมปลอม เวินรั่วไม่เต็มใจอย่างยิ่ง พรุ่งนี้ลูกต้องเชื่อฟังบนโต๊ะอาหารแสดงท่าทีอ่อนแอเอาใจเวินนวลและเจียนอีหลิงก็พอแล้วไม่ว่าพวกเธอจะพูดอะไรที่ไม่น่าฟังอย่าโต้แย้งในสายตาปู่ย่าและพ่อของเธอ เธอจะดูน่าสงสารและด้านหนึ่งจิตใจของพวกเขาจะเอ็นเอียงไปทางเธอโดยธรรมชาติ ใช่ชิงเย่รู้ว่าเจียนอีหลิงมีนิสัยตรงไปตรงมาและจะไม่อ่อนข้อให้ง่ายๆเมื่อเวลานั้นมาถึงสถานการณ์ก็จะน่าอึดอัดใจมากและไม่ว่าผู้อาวุโสจะคิดว่าเธอมีเหตุผลยังไง เธอก็จะกลายเป็นคนไร้เหตุผล เวินนวลขอความคิดเห็นของเจียนอีหลิงเพื่อตอบรับค่าขอของเวินเฉิง ถ้าหากเจียนอีหลิงไม่เห็นด้วยเธอจะไม่ตอบตกลง แต่ถ้าเจียนอีหลิงเห็นด้วยและเธอก็จะตอบตกลง เวินนวลในใจก็ไม่อยากจะทะเลาะกับพ่อแม่และพี่ชายของตัวเอง ไม่ว่ายังไงคนคนนั้นก็คือญาติสนิทเธอ ในตอนเย็นเวินนวลพร้อมด้วยเจียนชูฉิงไปรับเจียนอีหลิงที่มหาวิทยาลัยแล้วไปที่ตระกูลเวินด้วยกัน เวินเฉิงเตรียมอาหารให้เพียงพอสำหรับวันนี้เมื่อเช้าเขาไปซื้อของกับคนใช้ที่บ้านและเลือกของที่หลานสาวและน้องสาวเขาชอบกินเป็นพิเศษ เขาถึงกับเลิกงานตอนบ่ายและไปรอที่ประตูบ้านแต่เช้า เมื่อเห็นการปรากฏตัวของเวิร์นนวลและครอบครัวใบหน้าของเวิร์นเฉิงก็เต็มไปด้วยความสุขชูฉิงอาน่วมเสี่ยวหลิงมาถึงแล้ว นายหญิงผู้เฒ่าเวิร์นที่เห็นทั้งสามคนของตระกูลเจียนทั้งดีใจและเป็นกังวล ดีใจที่พวกเขามาและกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในภายหลัง แม่คะพวกเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่มีอะไรที่เราไม่กล้ามาหาแม่เวิร์นนวลพูดทันทีที่เธอพูดแบบนี้รอยยิ้มของนายหญิงผู้เฒ่าเวิร์นก็ดูอึดอัดใจ เธอรู้ว่าลูกสาวของตัวเองยังระงับความโกรธให้เยือกเย็นลงในเร็ววันคงไม่ได้ อาน่วมพูดถูกนายหญิงผู้เฒ่าเวิร์นกล่าว ขณะพูดใช่ชิงเย่วและเวิร์นรั่วก็ลงมาจากชั้นบนเช่นเดียวกัน ใช่ชิงเย่วเดินไปที่เวิร์นนวลอาน่วนเสี่ยวหลิงดีใจมากที่พวกเธอมาในวันนี้ฉันคิดว่าเธอจะโกรธฉันและรั่วๆก่อนหน้านี้รั่วๆและฉันไม่ดีเองต่อหน้าทุกคน ฉันขอโทษเธออย่างเป็นทางการอีกครั้ง ใช่ชิงเย่ว์พูดพร้อมก้มหัวลง จากนั้นเธอก็หยิบกล่องผ้าอีกกล่องออกมาแล้วพูดกับเวิร์นนวลและเจียนอีหลิงว่ามีเครื่องประดับชุดหนึ่งซึ่งอาเฉิงมอบให้ฉันตอนแต่งงานและตอนนี้ฉันให้มันเป็นของขวัญขอโทษของฉัน ฉันหวังว่าเธอจะให้อภัย เมื่อเห็นว่าใช่ชิงเย่ว์ขอโทษแบบนี้เธอหยิบของขวัญแต่งงานทั้งหมดที่เวินเฉิงมอบให้เธอออกมาขอโทษ ทั้งผู้เฒ่าตระกูลเวิร์นและเวินเฉิงต่างรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งเวิร์นรั่วเดินตามมาติดๆโค้งคำนับให้เวิร์นนวลและเจียนอีหลิง อาน้องสาวเรื่องก่อนหน้าเป็นความผิดของฉันเองรู้เท่าไม่ถึงการและยังเด็กไม่ใช่ข้ออ้างที่ฉันทำผิดผิดก็คือผิดในตอนนี้ฉันได้รับผลกรรมก็สมควรและหวังว่าจะให้อภัยฉัน คำขอโทษของเวิร์นรั่วก็จริงใจเช่นเดียวกัน ในเมื่อรู้ว่าผิดก็รู้จักแก้ไขอาน่วนเสี่ยวหลิงเธอสามารถให้อภัยพวกเธอได้ไหมนายหญิงผู้เฒ่าเวิร์นช่วยพูด เวิร์นนวลพูดเสียงเรียบว่าแม่คะเรื่องนี้ค่อยว่ากันทีหลังนะคะ ไม่ได้ตั้งใจจะปล่อยแต่ก็ไม่ได้พูดแย่เกินไป นายหญิงผู้เฒ่าเวิร์นก้มหน้าลงอีกครั้งแล้วถามเจียนอีหลิงเสี่ยวหลิงหลานยกโทษให้ป้าและญาติของหลานได้ไหม ไม่เจียนอีหลิงตอบอย่างเรียบง่ายและตรงไปตรงมาโดยไม่ลังเลใดๆในเวลานี้บรรยากาศเริ่มอึดอัดและรอยยิ้มบนใบหน้าของคนตระกูลเวิร์นก็แข็งทื่อขึ้น ตอนที่ 888 ฉีกใบหน้าจอมปลอมออก 1. หลังจากนิ่งไปครู่หนึ่งนายหญิงผู้เฒ่าเวิร์นก็พยายามเกลี้ยกล่อมเจียนอีหลิงว่าเสี่ยวหลิงทุกคนล้วนทำผิดพลาดครั้งนี้ญาติของหลานผิดไปจริงๆแต่ย่าหวังว่าหลานจะให้โอกาสเธอได้ เปลี่ยนแปลงตัวเองดีไหม เจียนอีหลิงตอบว่าฉันเคยให้โอกาสแล้ว เวิร์นนวลรีบพูดว่าใช่เสี่ยวหลิงได้ให้โอกาสเวิร์นรั่วในการปฏิบัติตัวแล้วเราสามารถหยุดทะเลาะกับพวกเธอได้แต่ฉันทำไม่ได้ถ้าฉันต้องการปฏิบัติต่อพวกเธอเหมือนเมื่อก่อน สองแม่ลูกมีท่าทีเด็ดเดี่ยวไม่มีทีท่าว่าจะยอมอ่อนข้อให้แม้แต่น้อย สิ่งที่พวกเธอสามารถทำได้คือการอยู่อย่างสงบสุขกับไช่ชิงเย่วและเวินรั่วต่อหน้าตระกูลเวิน และไม่ทำให้ตระกูลเวินอับอาย แต่ถ้าต้องการให้พวกเธอสนิทสนมและให้อภัยพวกเธอไม่สามารถทำให้ได้ เวินรั่วก้มหัวขอโทษฉันขอโทษฉันไม่ดีฉันผิดเองป้าและญาติมีเหตุผลที่จะไม่ยกโทษให้ฉันย่าอย่าบังคับป้าและญาติเลย เวินรั่วพูดน้ำตาเริ่มไหลอย่างควบคุมไม่ได้ นายหญิงผู้เฒ่าเวินมองดูเธอหัวใจของเธอเจ็บปวดราวกับถูกมีดกรีด นายหญิงผู้เฒ่าเวินรู้สึกหงุดหงิดในใจเล็กน้อย หลานสาวทำผิดจริงถึง2 ครั้งแต่เธอยอมรับผิดและขอโทษแล้วจะให้โอกาสเธออีกครั้งในการกลับใจและเปลี่ยนแปลงไม่ได้หรือ หากเวิร์นนวลและเจียนอีหลิงเป็นอย่างนี้บ้านของพวกเขาต้องพังยับเยิน ปู่เวิร์นพูดขึ้นอานวนเสี่ยวหลิงเธอช่วยดูหน้าแก่ๆของเราสองคนที่เท้าข้างหนึ่งก้าวเข้าไปในโลงศพแล้วให้โอกาสรั่วๆอีกครั้งได้ไหมทั้งสองก็ต่างเป็นเลือดเนื้อเดียวกัน อยากให้เราต้องตัดเลือดเนื้อชองตัวเองจริงๆเหรอ เวิร์นนวลไม่ตอบ เมื่อเห็นพ่อแม่เธอเป็นแบบนี้เธอรู้สึกอึดอัดมากในฐานะลูกสาว แต่เธอก็ไม่สามารถยอมแพ้ในเรื่องนี้ได้ง่ายๆ เวินเฉิงพูดว่าอานวนขอร้องล่ะช่วยยกโทษให้พี่สะใภ้และรั่วๆเธออย่าทำให้พ่อแม่ต้องเจ็บปวด ใช่ชิงเย่ว์พูดว่าพ่อแม่ไม่ต้องเสียใจทั้งหมดเป็นเพราะฉันและรั่วๆที่ผิดเราทำให้เธอต้องอับอายและเดือดร้อน พร้อมกันนั้นใช่ชิงเย่ว์ก็คุกเข่าลงต่อหน้าเวินนวลและเจียนอีหลิง อานวลพี่สะใภ้ขอละเธอตีฉันเถอะตีจนกว่าจะหายโกรธขอร้องละอย่าทำร้ายจิตใจของพ่อกับแม่อีกเลย ใช่ชิงเย่ว์จับมือเวินนวลแล้วตบหน้าของตัวเอง เมื่อเห็นเช่นนี้แล้วเฉินเฉิงก็ทนไม่ไหวรีบดึงใช่ชิงเย่ว์ขึ้นมา ทำอะไรนะเวินเฉิงดึงภรรยาขึ้นมาด้วยความเจ็บปวดเธอเป็นแบบนี้เธอจะให้ฉันรู้สึกยังไง สะใภ้ของลูกเป็นแบบนี้ได้จริงๆเหรอ เมื่อเห็นเช่นนี้นายหญิงผู้เฒ่าเวินก็ปวดใจและเศร้าใจอย่างมากอานวลลูกทนดูพี่ชายและพี่ สถานการณ์เป็นแบบนี้เจียนชูฉิงเวินนวลและเจียนอีหลิงดูไร้มนุษยธรรมมาก เวินนวลหันหน้าหนีสีหน้าเจ็บปวดและตาแดงก่ำแต่เธอฝืนไม่ยอมให้ของตัวเองร้องไห้ออกมา เธอซึ่งเป็นน้องสาวบังคับพ่อแม่ของตัวเองพี่ชายคนโตพี่สะใภ้และหลานสาวของตัวเองมาจนถึงจุดนี้ ใช่ชิงเย่ร้องไห้แต่แอบยิ้มในใจ ทุกอย่างเป็นไปตามที่เธอคาดไว้ เธอและรั่วรั่วยอมรับผิดแต่กลับกลายเป็นว่าเวิร์นนวลและเจียนอีหลิงไม่มีเหตุผล หากเป็นแบบนี้ต่อไปเวิร์นนวลและเจียนอีหลิงจะเป็นตัวร้ายต่อหน้าผู้เฒ่าทั้งสอง เจียนอีหลิงมองทั้งหมดนี้อย่างเฉยเมยและใจเย็น เธอหยิบคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตออกจากกระเป๋าเป้สีดำขนาดเล็กของตัวเองอย่างไม่รีบร้อนเปิดหนึ่งในวิดีโอและเริ่มเล่น ตอนที่ 889 ฉีกใบหน้าจอมปลอมออก 2. เนื้อหาของวิดีโอคือเหตุการณ์ในวันประชุมสหพันธ์การแพทย์แห่งชาติบริเวณทางเข้าห้องโถงใหญ่เจียนอีหลิงได้พบกับไช่ชิงเย่วและเงินรั่ว เสียงภาพทุกอย่างอยู่ในนี้มันถูกบันทึกไว้ทั้งหมด ไช่ชิงเย่วและเวินรั่วในภาพนั้นทั้งหยิ่งทะนงและใจร้ายต่างจากปัจจุบัน นี่ใช่เสี่ยวหลิงหรือเปล่านะเธอจะเข้าร่วมการประชุมสหพันธ์การแพทย์งั้นเหรอ รั่วรั่วลูกพูดอะไรสหพันธ์การแพทย์นี้สามารถเข้าร่วมได้เฉพาะผู้ที่มีเกียรติและสถานะในวงการแพทย์เท่านั้นไม่ใช่ใครที่มีเรื่องฉาวเมื่อเร็วๆนี้จะเข้าได้ ทำไมอยากไปงั้นเหรอเจียนอีหลิงเธอน่ากลัวมากนะตอนแรก แต่นั้นเป็นเพราะใจหวินเชิงที่คอยหนุนหลังเธอนอกจากนี้เธอยังทำให้รั่วๆต้องเจ็บปวด ตอนนี้เธอเป็นเหมือนฉันเธอรู้สึกถึงความเจ็บปวดที่ฉันได้รับหรือยังมันเป็นผลกรรมทั้งหมดที่เธอท่า ข้าว่ากรรมคงจะใช้ไม่ได้ ใช้ไม่ได้งั้นเหรอยังต้องสอนใช้ข้าหรือไง รั่วๆบางคนในตอนนี้คงจะไม่มีค่าอื่นให้โต้แย้งได้แต่พูดแบบนี้ดูเหมือนเธอคงจะไม่อายเท่าไหร่ ทุกคำทุกประโยคครบถ้วน ในระหว่างการเล่นวิดีโอนี้แต่ละรอบใบหน้าของทุกคนที่อยู่ที่นี่ต่างก็เปลี่ยนไปครั้งแล้วครั้งเล่า เวิร์นนวลดูโกรธจัด นี่คือสิ่งที่เธอเรียกว่ารู้จักผิดนี่เหรอที่เรียกว่าโทษต่อหน้าพ่อแม่เธอยอมรับความผิดพลาดของตัวเองแต่เธอท่าแบบนี้กับเสี่ยวหลิงเมื่อไม่มีใครอยู่ที่นั่น เจียนชูชิงก็เต็มไปด้วยความโกรธนี่คือวิดีโอของสมาพันธ์การแพทย์แห่งชาติในวันนั้นเธอบอกว่าเธอสำนึกผิด เธอรู้วิธีทำตัวต่อหน้าและลับหลังจริงๆตอนนี้เธอยังมีหน้ามาขอให้เสี่ยวหลิงและอานวลยกโทษให้อีก เวิร์นนวลถามพร้อมกับเอาแท็บเล็ตพ่อแม่และพี่ชายดูพ่อแม่เห็นหมดแล้วหรือยังดูคุณธรรมของคนสองคนนี้สิ ผู้เฒ่าตระกูลเวิร์นทั้งสองรวมเฉินเฉิงทั้งตกใจและพูดไม่ออก เมื่อสักครู่นี้ใช่ชิงเย่วและเวิร์นรั่วขอโทษอย่างจริงใจและยอมรับความผิดพลาดของพวกเธอให้ทุกคนคิดว่าแม่และลูกสาวรู้ว่าตนผิดอย่างจริงใจ แต่ตอนนี้ความเป็นจริงตบหน้าพวกเขาอย่างแรง ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อ สายตาเขาค่อยๆจ้องมองไปที่ใช่ชิงเย่วและเวิร์นรั่ว แม่และลูกสาวต่างก็หน้าซีดในขณะนี้ เป็นการแสดงที่ดีแต่ใครจะไปคิดว่าเจียนอีหลิงจะบันทึกภาพที่พวกเขาหัวเราะเยาะเธอที่ทางเข้าห้องโถงใหญ่เมื่อวันก่อน มันเป็นความตั้งใจของพวกเธอในวันนั้น นอกจากนี้พวกเธอเห็นว่าในตอนนั้นเจียนอีหลิงอยู่เพียงคนเดียวและไม่มีอุปกรณ์ใดๆอยู่ในมือพวกเธอไม่ได้คาดคิดว่าเจียนอีหลิงจะบันทึกวิดีโอไว้เลย วันก่อนวิดีโอนี้ใช่ชิงเย่วยังอยู่ที่บ้านกับสามีของตัวเองเพื่อขอโทษพ่อตาและแม่ยายของตัวเองในความผิดพลาดเธอ เพีย เวินเฉิงตบหน้าใช่ชิงเย่ว หน้าอกของเวินเฉิงกระเพื่อมขึ้นลงอย่างรุนแรงเขาไม่รู้ว่าจะใช้คำไหนมาด่าสองแม่ลูกที่อยู่ตรงหน้าเขาอีกต่อไป เมื่อคิดว่าพวกเธอยังแสดงและหลอกลวงพวกเขาอยู่ตอนนี้เหวินเฉิงไม่อยากเชื่อเลยจริงๆว่าผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้าเขากลายเป็นคนรักที่แต่งงานกับเขามาหลายสิบปีแล้ว ในช่วง 20-30 ปีที่ผ่านมามีงูพิษมานอนข้างหมอนของฉันเธอสามารถร้องไห้และขอโทษในขณะที่เยาะเย้ยฉันเธอยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ไหม ใช่ชิงเย่ว์ตื่นตระหนกรีบจับมือเวินเฉิงขอความเมตตาอาเฉิงฉันผิดฉันรู้ว่ามันผิด ฉันสับสนไปชั่ววูบฉันรู้ว่ามันผิด เธอสับสนชั่ววูบไปกี่ครั้งแล้วล่ะเวินเฉิงถามใช่ชิงเย่ว์ รู้สึกผิดชั่วช้าในหญิงผู้เฒ่าเวินรู้สึกวิงเวียนศีรษะไม่น้อย ปูเวินโกรธจัดจนความดันโลหิตสูง ตอนที่890เจียนหยุนโม่เปิดเผยความจริง 1. ขณะที่คนอื่นต่างวุ่นวายและโกรธจัดเจียนอีหลิงยังสงบนิ่งเห็นความผิดปกติจึงเดินไปหยิบยาจากลิ้นชักข้างๆอย่างใจเย็นแล้วส่งต่อให้ ปูเวินมองดูหลานสาวคนนี้ที่อยู่ข้างๆเขาหัวใจของเขาก็อบอุ่นขึ้น แล้วมองดูหลานสาวที่กำลังร้องไห้ซึ่งบอกไม่ถูกว่าร้องไห้จริงหรือแกล้งร้องไห้กันแน่เขาอยากจะหลับตาลงจริงๆหลังจากเวินนวลระงับความโกรธได้บ้างแล้วก็พูดว่าพ่อแม่พี่ชายใหญ่วันนี้คงทานอาหารนี้ไม่ได้แล้วยกโทษให้ลูกสาวอกตัญญูด้วย หลังจากพูดจบเวินนวลก็ดึงเจียนอีหลิงและเจียนชูฉิงขึ้นแล้วหันหลังกลับทันที ใช่ชิงเย่วและเงินรั่วอยู่ข้างหลังเธอเธอรู้สึกว่าดวงตาของเธอแปดเปื้อนไม่น้อยหลังจากเหลือบริษัทมองดูพวกเธอ และผู้เฒ่าทั้งสองของตระกูลเวิร์นและเวิร์นเฉิงก็ไม่มีเหตุผลที่จะรั้งเธอไว้ ในห้องทานอาหารของตระกูลเวิร์นเสียงร้องและการสาปแช่งยังคงดำเนินต่อไป บนบันไดเวิร์นเหยียนมองทั้งหมดนี้อย่างเฉยเมยและเยือกเย็น ตระกูลเวิร์นจัดการปัญหาเป็นเวลาครึ่งคืนและในที่สุดก็จบลงด้วยการระงับบัญชีทางการเงินทั้งหมดของสองแม่ลูกซึ่งเป็นจำกัดการกระทำของพวกเธอด้วย ผลลัพธ์นี้เวิร์นนวลไม่แปลกใจเลย เธอรู้จักอุปนิสัยของพ่อแม่และพี่ชายใหญ่ของเธอมาตลอด พวกเขาไม่สามารถทำอะไรเด็ดขาดแบบนั้นได้ เจียนหยุนโม่ขึ้นเฮลิคอปเตอร์รุ่นพิเศษโรงพยาบาลลั่วไห่เซินมาถึงจุดลงจอดตามกำหนดการที่เป่ยจิงในช่วงเช้าตรู่ เจียนหยุนไม่ลงจากเครื่องบินสวมเสื้อสเวตเตอร์คอเต่าสีขาวและเสื้อโค้ทขนสัตว์สีกาแฟที่อกด้านซ้ายของเสื้อโค้ทขนสัตว์มีเข็มกลัดผู้ชายติดอยู่พร้อมกับถือกระเป๋าเดินทาง รถที่เฟิงเหวยจัดไว้รอนานแล้ว เฟิงเหวยก็อยู่ที่เบาะหลังเช่นเดียวกัน เมื่อเห็นเจียนหยุนโม่เขายิ้มแล้วพูดว่ากำหนดการเดินทางของนายเยอะมากคงพบนายได้แค่ตอนอยู่ในรถเท่านั้น ดูไม่น่าแปลกใจที่เห็นเฟิงเหวยครั้งนี้นายทำงานหนักแล้วนะ ไม่ใช่งานหนักอะไรถึงแม้ไม่ใช่เพราะนายแต่สำหรับเสี่ยวหลิงตัวน้อยฉันก็ยังคงเชื่อมั่นในเสี่ยวหลิงที่จะทำเงินให้ฉันต่อไป ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเฟิงเหวยติดตามเจียนอีหลิงและทำเงินได้ไม่น้อย ทันทีที่เจียนหยุนไม่ขึ้นรถรถก็สตาร์ทแล้วตรงไปที่ตระกูลเวินทันที ใช่แล้วที่แห่งหนึ่งที่เจียนหยุนโม่กำลังไปไม่ใช่ตระกูลเจียนและไม่ใช่ที่อยู่อาศัยของเจียนอีหลิงแต่เป็นตระกูลเงิน เจียนหยุนไม่ได้จัดเตรียมทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว ผู้เฒ่าทั้งสองของตระกูลเวิร์นและผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องได้รับการจัดการโดยเขานานแล้วก่อนที่คนจะมาถึงเมืองหลวง ผู้เฒ่าทั้งสองของตระกูลเวิร์นมักไปโรงละครเพื่อฟังละครเสมอและใช่ชิงเย่วก็ถูกทนายเรียกตัวไปในคดีลอกเลียนแบบ เวินเฉิงไปทำงานกิจการบริษัทตามปกติ ตอนนี้ที่บ้านของตระกูลเวิร์นมีเพียงสองคนคือเวิร์นเหยียนและเงินรั่ว พวกเขาต่างอยู่ในห้องของตัวเอง ผ่านไปครึ่งชั่วโมงรถก็มาถึงบ้านตระกูลเวิร์น ที่ประตูคนใช้ของตระกูลเวิร์นลงมาเปิดประตูให้เจียนหยุนโม่ เจียนหยุนโม่เข้าไปในบ้านของตระกูลเวิร์นโดยไม่มีสิ่งกีดขวาง เขาเดินตรงขึ้นไปชั้นบนไปยังห้องที่เวิร์นรั่วอยู่โดยไม่คิดจะหยุดพักแม้แต่น้อย แม้แต่ห้องของเวิร์นรั่วเจียนหยุนโม่ก็รู้ล่วงหน้าอยู่แล้วว่าคือห้องไหน เมื่อเรามาถึงห้องของเวิร์นรั่วเจียนหยุนโม่ก็เคาะประตู ใคร เวิร์นรั่วกำลังนั่งดูข่าวล่าสุดอยู่หน้าคอมพิวเตอร์ เธอยังคงกัดฟันเมื่อเห็นข่าวเกี่ยวกับเจียนอีหลิง เจียนหยุนโม่ เมื่อได้ยินข้าตอบนี้เมาส์ในมือของเธอหลุดจากมือทันทีด้วยความตกใจ ญาติหยุนโม่ เขามาได้ยังไง เวิร์นรั่วตกใจมาก เวิร์นรั่วไปที่ประตูด้วยความสงสัยและเปิดประตูช้าๆ เธอเห็นว่าเป็นญาติหยุนโม่ที่ยืนอยู่ที่หน้าประตูห้อง ญาตินายอยู่ต่างประเทศไม่ใช่เหรอทำไมตอนนี้ เป็นรั่วเต็มไปด้วยความสับสน มีเรื่องบางอย่างเกิดขึ้นฉันเลยรีบกลับมาจัดการ แม้ว่าเสียงของเจียนหยุนโม่จะดูมีเสน่ห์มาก แต่น้ำเสียงเขากลับดูเย็นชาและห่างเหิน สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้